คุณครูได้มาเจอเพื่อนใหม่ พี่น้องสมาชิกใหม่ ก็ขอให้มีอาจจะเป็นใบ cer อะไรให้เป็นเกียรติบัตรให้คุณครูเขาด้วยนะครับนะส่วนเรื่องของ ในอนาคตนะครับ ทักษะต่างๆ ก็เชื่อมโยงกับโลกอาชีพ ผมเชื่อว่าอาชีวศึกษาของเราตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับ ตอบโจทย์อยู่แล้ว นะครับตรงนี้
หญิง น้อยนิดขอสองสามคนค่ะ
มา ว่าไงขาดอะไรไหม
ของหนูเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้เรียบร้อยถ่ายรูปอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อะไรนั่งก่อนครับผม
ค่ะ
โอ้
แต่ว่า
ใช่
อธิบายว่าเราได้มีการ upskill
ค่ะทักษะของหนูเป็นทักษะของกลุ่มการจัดการค่ะควบคุมการจัดการของหนูดำเนินการในการ
ครับ
ในส่วนของปวสค่ะ
ส่วนปวสแล้วก็ upskill จากให้เด็กคิดวิเคราะห์ค่ะดูจากสมรรถนะของปีหลักสูตรปี67ค่ะให้มีคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ค่ะแล้วก็มีการวางแผนการบริหารงานเกี่ยวกับการจัดประชุมค่ะก็มีการนำเสนอมีการ advance ในเรื่องของการทำ background ต่างๆด้วย Canva หรือนำเสนอในเรื่องของการทำฟอร์มต่างๆ
แพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มต่างๆเพื่อเอามาประยุกต์ใช้กับงานดิจิทัลเนี่ยค่ะ upskill
ค่ะ แล้วเราก็ยังใช้ AI ค่ะท่านใช้ AI โดยการที่เด็กอะสามารถเข้าค้นคว้าข้อมูลส่วนข้อมูลใน
ครับ
AI ได้ด้วย เพราะว่าบางทีคำใน AI ที่เราใช้มาก็ต้องมาแปลงคำให้มันเป็นภาษาทางราชการ
ครับ
ค่ะก็เปิดโอกาสให้เด็กใช้ AI ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าก็ถือว่าได้ตอบโจทย์ของนโยบายด้วยค่ะที่ให้มีเด็กสามารถใช้ AI ค่ะ
โอ้ดี ดีมาก
ก็ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้เราก็ได้รับคำแนะนำแล้วก็ คำปรึกษาจากท่านผอ.ประทีปมาอย่างละเอียดแล้วค่ะ
อาจารย์นายมีอะไรมอบเพิ่มเติมได้เลยครับ
ไม่ที่สุดท้ายมาผมกำลังจะบอกว่าให้ mix AI เข้าไปแต่บอกนี้แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
แต่เนี่ย
ใช่แล้วเนี่ยเราปวส
เพราะท่านผอ.ประทีปแนะนำก็เลยเราก็เลยปรับใส่เข้ามาเลย
ดีครับดีมากเลย
แล้วก่อนเนาะเขากำหนดว่าผมที่ว่าเฮ้ยไม่นะแต่อ๋อเนาะเขาไปคิด
ใช่ค่ะ
ครับ
ว่ามันจะไปอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วหลังจากไป AI แล้วก็ต้องมาประยุกต์อยู่ดี
ครับ
ดังนั้นขอให้เขารู้จักศึกษาค้นคว้าผมว่ามันน่าจะเข้าตอบโจทย์
ดีเลยดีเลยนั่นแหละครับเด็กเขาก็จะได้ เอา AI มาใช้กับโลกอาชีพจริงๆเนาะ
ใช่ครับ เพราะในการทำงานจริงๆผมก็ไม่ได้ห้ามเราถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเราสอนเด็กเขาทำเป็นเลยอย่างเงี้ยผมว่าน้อง
ครับ เยี่ยม
ก็กำลังแก้อยู่เยอะอยู่เหมือนกัน
ก็เรามีการให้เด็กนำเสนอเพื่อดูในเรื่องของบุคลิกภาพในเรื่องของการกล้าแสดงออกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
อาดี
อย่างตามนโยบายที่ท่านพูด
มัน อย่างเดิมคือตามแผนของเรามันมาจากเลขานุการค่ะเขา
ครับ
ใช่
ต้องดูบุคลิกภาพในการนำเสนอด้วย
ใช่
ใช่
สุดท้ายเขาจะต้องมุ่งเป้าไปที่เป็นนักจัดการประชุมให้ได้
อ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ข
า
ค่ะ
องหนูจะเบสิกคือเด็กจะต้องเป็นนักจัดการประชุมค่ะ
ใช่ไหม นี่แหละตั้งแต่กระบวนการกำเนิด เป้าหมายของปวสใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีเลย
มันอยู่
ไทยอาจจะเป็นในโอกาสถัดไป
อ๋อ
โอเคเสร็จของแถมมาก็คือ ได้คุณวุฒิระดับ
ได้
แต่คุณวุฒิ
5ได้ไหมแต่ว่าเราจะไปยืมของอย่างไร ไปคุยของอย่างไรที่มันสามารถจะมา
ครับ
แมทชิ่งใส่กันได้นอกจากเกณฑ์ของเราที่เราถือว่าเราเกณฑ์เราเข้มข้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับอันนี้น่าจะเป็น
แต่เขามีแบบทดสอบค่ะ
คือวันก่อนประชุมกันผมก็ถามประเด็นนี้นะ แต่เขายังไงเขาก็อยากจะ certify เด็กเนาะ certify เด็ก แต่ว่ามันก็มีทางออกอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเราใช้รูปแบบมาตรฐานการเรียนการสอนแบบเขาอะนะ จำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรตัวย่อ ถ้าอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราสอนแบบเขา ที่เขามันจะมีคนละมันจะมีสองใบเนาะใบหนึ่งก็คือไป qualify ก็คือทดสอบรายบุคคลใครผ่านก็ได้ แต่มันจะมีอีกใบหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ แต่เขาจะกำหนดเลยว่า คุณมีสเปคอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมวิธีการสอนอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยถ้าเราทำตามสมมติเขากำหนดนี่นะ ห้าข้อนะเจ็ดข้อนะปุ๊บ
เจ็ดข้อเราทำได้ครบเจ็ดข้อ
เราทำเจ็ดข้อปุ๊บ
ประเมินผ่านเจ็ดข้อ
เด็กไม่ต้องสอบเลย คือเด็ก ครบเทอมจบเทอมปุ๊บเด็กได้ใบนี้ไปเลย
อันนี้เขาเรา
มีอันนี้อีกอันหนึ่ง
ไอเนี่ยฝากไปศึกษาเพิ่มเติมลองดู
ครับอันเนี้ยไม่ต้องเด็กแข่งอันนี้ได้แค่คนเดียว อันเนี้ยเด็กได้ทั้งห้องเลย
ภาคใต้โจทย์หนึ่งระดับภาคโจทย์หนึ่งระดับชาติโจทย์หนึ่งซึ่งจะมีการเปลี่ยนโจทย์เนี่ย ใน การแข่งขันเพื่อให้พัฒนาโลกอาชีพเนี่ยได้อย่างต่อเนื่อง
นี่เฟอร์นิเจอร์จริงๆแล้วเนี่ยครับห้องนี้คือสาขาของงานเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งภายใน
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีเปิดอยู่ที่เทคนิคดอนเมืองเทคนิคดุสิตเทคนิคหาดใหญ่ แล้วก็มี CVM ที่ดอนเมืองครับ
ครับ
ตามวิสัยทัศน์หลักสูตรก็
ก็
ที่ยกมาเนี่ยทั้งหมด
แต่ตอนนี้ก็เรามีร่างแยกกันอยู่ร่างไว้แล้วใช่ไหม
ครับ
ก็อาจจะฝาก ใน ถ้าอันเนี้ยมันก็เป็นไปตาม เนาะเฟอร์นิเจอร์ก็คงจะเหมือนกันเนาะ แต่ว่าอาจจะไม่เอาอยู่เอาในปีนี้นะเราต้องคิดของ อย่างปีเนี้ยเราก็ต้องมองว่าปี 2026ให้เฟอร์นิเจอร์มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็สะท้อน ผลงานหนึ่งชิ้นมันก็สะท้อนเด็กสะท้อนครูสะท้อนชื่อสถานศึกษาครับพอเห็นปุ๊บมันก็สะดุด นะบางคนเด็กอาจจะอยากมาเรียนก็ได้
เราคุยกันวันนั้นว่าคิดระบบจะให้จัดตารางสอน ให้ AI จัดตารางสอน เราที่ว่าเราไม่ต้องไปเขียนโปรแกรมระบบใหญ่ๆ AI จัดตารางสอนแต่เราจะใช้คำสั่งยังไงและใช้ตัว AI ตัว
แต่ตอนนี้เราตัวป้อนเนี่ยมีคนแข่งมีเยอะละ
มีแล้ว AI มันกว้างมาก
ว่ามัน หน้าวิไลดีกว่า แต่นี่เป็นกรณีที่ไม่ครบแต่ต้องครบทุกภาค แต่ต้องมีทุกภาค เพราะฉะนั้นเราคุยกันแล้วเป็นมติว่าอย่างน้อย ไประดับชาติ
มีอย่างเดียวเป็นตามเพลงไม่ได้ เรือ เพราะภาคเหนือไม่มีเรือ
ต้อง
ถ้าอย่างนั้น
โอ้เมื่อกี้
2 บ่าย
ก็23อันนี้23เลยมา23
นี่กำลังเข้มข้นมากเลยนะคะทักษะบัญชี วิดีโอหรือภาพนิ่ง ต้องการภาพนิ่ง
หาอย่าง